ยอมหรือไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมผมยกป้องนะไอ้ยอมษสแกมาก็ชัวี่ไม่อะไรคำก็แก่ตอนคำก็แก่เดี๋ยวพวกนี้จะไปขีดบนท้องไง พมท่านประเทมาเชียเราเดินมาถึงแอฟริกาใต้เลยหรอทำไมอ่ะเจอคิงคองด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณมากม่ที่ต้องใส่คิงคองพอมว้าวสาวประเทศเพลี้ยงมากเอ้ยหมูเด้งยิงลุกได้อีกเนาะคุณเป็นใครกันคะลุงจ่อยผมไปแล้วผมยิ่ที่จ่อยใครอีกจ่ะ คุณใครนี้คุณนี่สวยๆงนั้นเลยะเนี่ยโอ้โหนี่คุณเป็นใครครับเนี่ยเออคือว่าฉันเนี่ยไม่เชื่อว่านกเป็นความ้าเกิดอยู่ที่นี่นะจ้ะคนก้าสวนโอ้โหแต่ผมเกิดมาไม่เคยเจอคนเก้าสวนจะสวยอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยขอบคุณค่ะเขาไม่ได้ชมมึงคนตก้าสวนเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันได้เงินเดือนเยอะไหมจ๊ะทำไมคะถ้าเงินเดือนมันน้อยเดี๋ยวมันเป็นเมียพี่เทพฤทธิ์ไหม ใครแบบนี้เหรอแม่นั่นละสิฉันไม่ยองด้วยหรอกผู้ชายแบบเนี้ยอ้าวนี่ผมพูดกับคุณดีๆแล้วนะทำไมคุณจะยอมหรือไม่ยอมไม่ยอมพยายูมผมยกป้อมนะแม่ขู่จังน้องรักกับพี่น้องนี่จะเพลินพี่จะพาไปเพลินเดินผ่านไอู้้ชายแกอย่าหนีพี่ไปนะ อะไรคำก็แก่ตอนคำก็แก่เดี๋ยวพวกนี้จะไปขีดบนของเอย่าหนีพี่ไปนะไปสาวชาปาก<อ>ก็ไม่ได้ลันลจ<อ>าจะเนละียก็ขอพี่เจอมุก ตับเป็ดหรือว่าตับไก่ว่าไอตับนี่ไหนก็ไม่เกี่ยวยนะะเลือที่ดหน้าให่เธอถูกใจมาไปกินตับไตบน,นเตียงบนเตียงโอ้โหไม <ป S 2> ่จีบหลยนะวันนี้ต้อไป Eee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 e